ตอนนี้เราแวะ ปอตอทอนะคะ
อุ้ยดอกจำปา เห็นปะ
ไปบานพริกป่น <laughs> อันนี้จำปาลาว ดอกจำปาลาว
ถ่ายรูป
จำปาเดี๋ยวถ่ายให้
ไม่กล้องหนูไม่สวย
เทสเทส
เซ็ตกล้องไหม
เทสเทส สวยมาก ค้างไว้นะ อย่าตีงคิงนะ
โอ้ยย่านแบบ ยุ่มถึงยังไง
<laughs>
มันไม่ยกขึ้นจังเลย
อยู่ทานั้น
ถ้ามันยกขึ้นจังเดี๋ยวมันจะพอดี
ส่งเหลือแอล พี่น้อง
ขนาดเบอร์เอ็ดได้เนี่ย
จงเหลือแอล ปัญหาใหญ่ของอุ๋งอิ๋งตอนนี้
เดี๋ยวรอสั่งกาแฟ
แอลน้อย
ชาเขียว
น้าปอน มา ตอนนี้อยู่กับแม่หน่อย เอา นั่งกอดเขาอู้บักยางงามเลย
ไปถ่ายให้ถ่ายด้วย สวัสดีครับพี่หมอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ข้าวมาส่ง
พี่พล เอาเขามาส่ง
ได้ปะ
ไหนๆก็ออกมาแล้ว ไม่ไปยาวไปนู่นเลยเหรอ่ะ
บ้าบอกคนต้องกลับเข้าไปเฮ็ดงาน
<laughs> มาเอากล้องนี้
If you need a lover, let me know. Oh, oh, oh. Let me in. I could treat you better, steer you roses every day. I might not have a fancy car, but I fancy you. So give me a chance if you need a lover, baby.
เอา เอา
เอา
<laughs>
อีกสามนาที
ตาแดงนางไอ
เมื่อไหร่จะคิวก่อนคุณจะคิวขนาดรถ
ป้าพ่อเอก แซวแม่หน่อยว่าแม่หน่อยเขียนคิ้วว่าซั่น พ่อเอกว่าพูดนะแม่หน่อยเขียนคิ้วอยู่หน้ารถว่าซั่น
มันเอาอหยังมาให้พวกนี้บักหลายกินเบิดวงเลย
ป้าด ข้าวเหนียวฮ้อนๆต้มไก่แกงเห็ด
แกงเห็ดแบบนี้บ่
ถ้ากินข้าวกัน
เนื้อเอากับมีเด้
งานก่อน
เมนูหลายอยู่มีเนื้อ
เฮ็ดงานก่อนสามหกสิบ
เนื้อติดมัน อย่า
แต่ว่าเราได้กินแล้วกาแฟ
เนื้อลาย
เราไม่ยาก กาแฟปลอมแต่ได้บุอันพี่หมอนกิน แต่ว่อยๆสิหาว
ครับ
เออพอนนท์ก็คือว่าสิแวะ
วัดธรรมอุดมพร
เอาอุ๋งอิ๋งโทรหาแม่บีแหมเอาคือแวะคนละปั๊ม <laughs>
ตำบลนาตุงวัฒนา
อะโหล
บ่แม่นมันไปหอดไกลหรอ
แม่
คือคุณนาแก้ว
ตอนนี้เราอยู่ปตท
อันนี้ปตทอย่าง
ปตท ท่าแร่
ท่าแร่เออ
แม่นบ่
ใช้นี่บอก
ใช่
ปะตลาด
ท่าแร่
อ้าวพ่อ ลาแวอยู่ปั๊มพี่ พ่ออยู่ปั๊มใด
โอ้ยพีที
อ๋ออยู่พีที อันนี้อยู่
อันนี้ขามมาก
พีทีที
อ๋อปตทมันขามมาก โอ้พีทีอยู่ตั้งนานนะเห็นอยู่
ปะ
เอาครับเดี๋ยวเอาไปแล้วล่ะซื้อแล้วแหละเอาไปกินอยู่บุญล่ะ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวตัวเดินทางต่อ
แวะปั๊มอยู่แต่ว่าลืมบอกว่าปั๊มใดเจอกันจ้า
ฝากพี่น้องครับวันที่สามสิบ ซื้อบัตรซื้อตั๋วครับมาไปเลยครับ ใส่บัญชีเดิมครับทำบุญกับซื้อบัตรครับ
แม่นค่ะ
แบบเก่างานกับกิน